ราศีกันย์นะ โอกาสก้าวหน้าทางด้านธุรกิจการงานดี ดูเหมือนกับจะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยที่จะสนับสนุนเราอยู่แล้ว ทีนี้นะเราต้อง ระวังข้อหนึ่งคือ เวลาคนที่เป็นคู่เสริมดวงของเราเนี่ย จะส่งผลนะในการที่จะผลักดันเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ใช่คู่เสริมดวง ช่วงนี้จะออกอาการ เหมือนจะอยู่จะไปจะอยู่จะไปอ่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคนที่ใช่เนี่ยจะจับมือจูงกับเราไปได้ ถ้าคนที่ไม่ใช่จะไปเลยในช่วงนี้ คนที่เป็นผู้ใหญ่เขาพร้อมช่วยเหลือ ดังนั้น เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เวลาที่เราอ่ะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะ ให้เรามีหลักการมีเหตุผลมีสิ่งที่เป็นผลงานนะ หรือความน่าเชื่อถือเข้าไปคุยแล้วเราจะเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคนะ ด้วยการส่งชื่อสกุลนะ มาจุดเทียนนะ เพื่อเสริมสิริมงคลขอให้ราศีกันย์นั้นนะ